เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ Toyota นะครับผมวันนี้เป็น Toyota Corolla ปี เก้าหก นะครับ ราคาเบาๆครับผม สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับคันนี้ รถสีสวยเงางามนะครับผม แอร์วิทยุแม็กมีครบๆนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับผม หน้าต่างไฟฟ้าด้วยนะครับ รถพร้อมใช้แล้วผมภาษี หกห้า นะครับ มีประกันชั้นสามให้ด้วยนะครับ ห้องเครื่องก็ยังสะอาดสะอาดนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับผม เบาะผ้าสลับกับหนังนะครับ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยครับ มีเครื่องเล่นเสียงนะครับผม หน้าต่างไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับคันนี้ นี่ครับ รีวิวดูกันรอบๆนะครับ อ่างยางอะไหล่นะครับผม มียางอะไหล่นะครับ ไม่มีรอยยับรอยยู่นะครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับผม ปลายท่อซิ่งนะครับ ล้อแม็กยางดอกดีนะครับ เล่มเอกสารคู่มือมีนะครับผม กุญแจรีโมทด้วยนะครับ คันนี้คุ้มๆครับผม สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน